สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพันฉันได้พบเธอ โอลันลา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  โอลันลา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 สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาเจอกับคุณครูตุ๊กนะคะ ในหน่วยของครอบครัวมีสุข แล้วคุณครูจะมาให้รับชมเกี่ยวกับกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ เชิญเด็กๆรับชมและรับฟังได้เลยนะคะ
เด็กๆเอามือจับเอวไว้นะคะ
ครอบครัวหนูมีกันอยู่มากมายรวมกันได้ไว้เป็นครอบครัวเดียว อยู่ด้วยกันก็รักใครกลมเกลียวใกล้ชิดกัน ทุกทุกวันเรานั้นมีความสุข หนูรักคุณพ่อกับคุณแม่เท่ากัน รักทุกวันตั้งแต่เช้าจนเข้านอน รักคุณปู่คุณย่าท่านเฝ้าคอยสั่งสอน หวังโตขึ้นอยากให้เป็นคนดี หนูรักคุณตากับคุณยายเช่นกัน ชอบเล่านิทานให้ฟังสนุกดี ทั้งคุณลุงคุณป้าน้าอาก็ใจดี พี่น้องล้วนมีน้ำใจ ครอบครัวหนูมีกันอยู่มากมาย รวมกันได้ไว้เป็นครอบครัวเดียว อยู่ด้วยกันก็รักใครกลมเกลียวใกล้ชิดกัน ทุกทุกวันเรานั้นมีความสุข หนูรักครอบครัวที่มีไมตรีต่อกัน ช่วยแบ่งปันและให้กำลังใจ พูดก็ไพเราะยิ้มให้กันทุกวันชื่นใจ ได้อยู่ใกล้ๆฉันสบายใจจริง ครอบครัวหนูมีกันอยู่มากมาย รวมกันได้ไว้เป็นครอบครัวเดียว อยู่ด้วยกันก็รักใครกลมเกลียวใกล้ชิดกัน ทุกทุกวันเรานั้นมีความสุข หนูรักครอบครัวที่มีไมตรีต่อกัน ช่วยแบ่งปันและให้กำลังใจ พูดก็ไพเรา ยิ้มให้กันทุกวันชื่นใจ ได้อยู่ใกล้ๆฉันสบายใจจริง ความสุขอย่างนี้ไม่ต้องซื้อหา ก็ไม่ต้องใช้เงินมามากมี แค่ให้ความรักและทำความดี ให้กันทุกวัน ครอบครัวหนูมีกันอยู่มากมาย รวมกันได้เลยเป็นครอบครัวเดียว อยู่ด้วยกันก็รักใครกลมเกลียวใกล้ชิดกัน ทุกทุกวันเรานั้นมีความสุข ให้ทุกวันมีแต่ความสุขสันต์
ขอบคุณค่ะ เด็กๆ เต้นเหนื่อยกันไหมคะ เดี๋ยวถ้ายังไงเด็กๆ กลับไปฝึกเต้นอีกนะคะ แล้วเดี๋ยวถ้าโรงเรียนเปิดเทอม เราจะได้กลับมาเต้นพร้อมกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย